ก็สวัสดีชาวเกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับอีเวนต์นะฮะวันนี้นะครับเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับโอ้โหมาแบบว่า น่าตื่นตาตื่นใจไหมเราไปดูก่อนนะครับอ่ะเป็นจี้2อันนี้เลยนะครับ เป็นจี้ ตุ๊กตากักขังนะ แล้วก็ไอเหมือนหุ่นไลกานะครับนี่ชื่อเขียนผิดไว้ในสัตว์นะครับนะเป็นจี้อันนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนี่จี้มาใหม่ครับนี่อันนี้เลยนะครับตุ๊กตากักขังแวมไพร์นะครับ แล้วก็โดนบอดี้การ์ดตุ๊กตาหิมะนะครับ ดูความสามารถกันนะฮะ แต่ที่ดูมาคร่าวๆเนี่ยผมว่าไอ้เนี่ย เอาเฮียผิดอันนะครับ ไอ้เนี่ยดีนะครับ โดนบอดี้การ์ดตุ๊กตาหิมะ คือมันเหมือนไอ้โดนอันเก่านะครับ แต่ว่าเพิ่มความสามารถขึ้นมานะ เหมือนจะใช่นะ ไอ้เพิ่มความสามารถติดตั้งหลุมดำขึ้นมานะครับ ถ้ามันเพิ่มมาอย่างเงี้ย ผมว่าก็อาจจะดี สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ แต่สำหรับใครที่มีแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับ เปลือง แต่สำหรับใครที่มีคีมูลแล้วก็ ยังไม่มีจี้อันนี้ก็สุ่มหาได้นะ มันก็เหมาะกับคีมูลค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะครับนะผมเทียบให้ดูดีกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะดูซิ อันนี้นะครับ 70% นะครับสับแล้วก็ 80% เมื่อมีคำเตือนขังคุกนะคำเตือนที่อะไรนะคำเตือนนะครับ 80% ขังคุกอู้ ว้าว มันก็ว้าวที่อะไรล่ะ อันนี้ 70 80 โอเค เหมือนกัน และอันนี้มันจะเพิ่มหลุมดำที่วิกตอรี่นะเพิ่มความสามารถเพิ่มหลุมดำมาครับ ก็คล้ายๆกันแหละ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก แต่ใครที่ไม่มีก็สุ่มได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ตุ๊กตากักขังแวมไพร์นะครับ ใน turn ของฉันเมื่อตกที่ของฉันโอกาส 38 ขังคุก ฝ่ายตรงข้ามภายในแถว คล้ายๆกับ skill มิเมียนนะครับ แล้วก็มีเลือดไหล 50% เอาตรงๆนะ จี้เนี้ย กาก <laughs> อาจจะไม่กากก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันแม่งใช้โคตรยากอะ ตั้งแต่ไอ้ปืนอะไรนะ ไอ้ปืนกักขังอะโอ้โห จะให้ขังทีนะ กูต้องไหว้พรขอพระ ขอพรอะพูดที่อะไร ขอพรอะกว่าจะขังให้กูทีนึงอะ ก็เลยลุ้นยากหน่อยนะ 38% นะครับ ใครที่จะสุ่มเนาะ สุ่มได้นะครับ ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไร แต่มันคือแล้วแต่คนชอบด้วยแหละ คือแต่ว่าจี้แนวเนี้ยผมว่า ไม่ค่อยถูกจริตผมแล้วกันนะครับ แต่ไอจี้โดนบริการแจ่มนะครับ วันนี้ก็เราก็จะมาสุ่มหานะครับ เราไม่ได้มาแพร่มมั่วซั่วนะครับถ้าลืมบอกไปนะครับ มีจี้การกลับมาอีกครั้งนะครับ จี้เครื่องรางท็อปหลุมดำ นี่ไอ้ปืนนี่เลยที่ผมบอกไปเมื่อกี้แม่งกูมีนะ แต่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็หลุมดำเคลื่อนย้าย dimension สำหรับใครที่มีไกอานะ โคตรดีสำหรับใครไกอาตัวไหนก็ได้แหละ มันก็ดีหมด แต่ถ้าเป็น dark จะดีกว่านี้ แล้วก็ Monster หลุมดำอ่ะโดยรวมนะครับที่ดูมาทั้งหมดนะผมจะเอาหลุมดำ Dimension แล้วกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีเนาะแล้วก็รุ่นไอ ธรรมดากูก็เอา Dark กูไม่รอแล้วไอสัตว์อาจจะไม่มาหรือมาก็ไม่รู้แหละค่อยสุ่มทีหลังกูเอานะครับวันนี้ก็จะมา หลุมดำ Dimension นั่นแหละแล้วมีอย่างอื่นไหมไม่มีนะครับมีมาแลก ไอ้จี้ตามนี้ได้เลยนะครับถ้าคุณสุ่มได้ไอ้เนี่ยหมวก ไอ้หมวกอันเนี้ยนะครับ อะไรเนี่ย skill super นะครับหมวกเวท skill super นะครับก็เอามาแลกได้เลือกได้นะระหว่างกล่องนี้หรือกล่องนี้นะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรละ ก็ แปลกใจเหลือเกินนะครับว่าเหมือนจะกลับมาเป็นกล่องธรรมดานะฮะสุ่มตัวจี้เครื่องรางพรีเมียมไอ้เหี้ยแล้วก็ ไออีเวนท์ที่แล้วนะครับเปลี่ยนไปไอ้กล่องเวนนี่ กล่องนี้กล่องนี้เนี่ย กูก็อุตส่าห์เก็บไว้อ่ะไปไหนละนี่นะครับ ตัวสุ่มจี้เครื่องรางซูเปอร์เวนเอ้ย นะเก็บไปก่อนเผื่อมันมาอีกนะเรามาเปิดของฟรีกันก่อนเลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันใช้อะไรเท่าไหร่วะ จี้ limited เอานี่กูจะเอา diamond หมวก4อันหมวกนี้ใช้อะไรบ้างวะหมวกใช้ A 3อันแล้วก็ A 2อันแล้วก็ A บวก2อันก็คือหา A บวก8อันนั่นเองนะครับ ก็ ยากไหมไม่รู้หมดเท่าไหร่ไม่รู้กูจัดมากูเอาหมดนะครับ มาสักอันไหมโอ้ย A บวกออกครับของฟรี ของฟรีก็มาแล้ววันนี้มากับดวงกูมาแล้วครับกูกลับมาแล้ว โอ้โหเอาเต็มเดี๋ยว ไปเปิดไอ้คะแนน lucky ก่อนของเต็มนะครับ มา คะแนน lucky นี่ขอ A ธรรมดาก็ได้มาอันนึงอ่ะไม่ติดหรอก แต่ A บวกมาเลยก็จะดีกว่า A บวกไหมครับขอ A บวกก็ได้เนาะ ยังเงียบมันยังเงียบ คือจี้แต่ละอันจี้ใหม่เนี่ยมันก็เหมือนเป็นจี้ยำนะก็โอเคอ่ะ ใครอยากสุ่มก็โอเคนะครับไม่ได้ว่าอะไรมันก็ไม่ได้กากอ่ะ ถ้าใช้ให้ถูกนะครับถูกตัวละครนะ แต่ผมมองว่าผมไม่น่าได้ใช้ผมก็เลยไม่เอา ไปเอา Dimension ดีกว่า เฮ้ยมาอันเดียวจริงดิ แต่มันก็ยังดีอะของฟรีอะ เอาเหี้ยเปิดแป๊บเปิดแป๊บแป๊บหมด ยังครับหมดละอะมาเสียเพชรกันดีกว่าไม่เสียเพชรเราไม่นอนนะครับเปิดจนกว่าจะหมดเพชรอะมา50เพชรแรก เงียบเอ๊ะหรือว่ามันเปิดอันไหนวะ ไม่ใช่กูหลอนนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่งไม่ขึ้นวะA บวกมาอีกอันนึงครับเป็น ขาด A บวกอีก6อันหรืออีเวนต์นี้ A บวกออกยากวะออกง่ายวะ A มา1นะครับ A บวกออกง่ายป่าวะเฮ้ย A อีกอันนึงไม่ออกเลย อ่ะ A มาอีก1 ก็น่าจะ A บวกนะครับที่หายาก A มาอีกหนึ่งมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเยอะๆอีเวนต์แล้วเราก็ปิดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โอ้ มาอีกหนึ่ง มาเรื่อยๆ A บวกอะ ไม่เอาแบบเงียบๆอะขอ A บวกครับ A บวกเยอะๆครับ อู้ A มา A มา A มารัวๆครับ A มารัวๆ ตอนนี้ A บวกกูเริ่มหายแล้วไอ้เหี้ยมา2อันแล้วหายไปเลย คะแนนลัคกี้คะแนนลัคกี้กันก่อน ครับเรามาแบบเร่งมือครับเร่งมือ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหงุดหงิด โอ้โห โอ้โห ของฟรีมาสักอันไหมของฟรีมาสักอันไหมเพื่อแบบความสบายใจ เพื่อที่จะลดต้นทุนในการเสียเพชรนะครับเพื่อเราจะเก็บเพชรเอาไว้ใช้ในภายภาคหน้า นะครับแม่งเอ้ยเว้นแล้วแม่งก็เป็นจี้เครื่องรางมาอีกอันนึงนะครับ A บวก เว้นแล้วว่าสุ่มแบบ900เว้นนี้มาอีกแบบ50ไอ้เหี้ยโยกหลอกกูเป็นเมสซี่เลยงงแล้วตอนนี้มึงจะเอายังไงนะสรุปไอ้เหี้ย ตอนนี้ขาด A บวกอีกเท่าไหร่เอ่ย5นะครับ หา A บวกอีก5ตอนนี้เราหมดไปประมาณ 1,000 เพชร ได้ A มาอีก1ชิ้นนะครับ แสงออก2อันกูนึกว่าได้ A มา A มาก็ได้นะเพราะว่าเหมือน A จะขาดเยอะทั้งตอนนี้ นะครับนี่ A มาไอยาหลุมดำนะA บวกมาอีกอันนะครับ A บวกเป็น4แล้ว4แล้วเดี๋ยวก่อนไปขายก่อนแม่งถามกูอยู่นั่น ขายแม่ง ขายแม่ง ขายแม่งเลย ไม่ใช่ว่าขายไอ้จี้ในอีเวนต์ไปนะเฮ้ย เหี้ยเลยนะ โห มาอีกครับเป็น5แล้ว สรุป A ออกยาก หรือยังไง เหี้ย นี่อะไรอะ ผงเวทเนี่ยไอ้ผงเวทเนี่ยหายผมไม่ค่อยได้เลยนะ แม่งเอ้ย ขอผงเวทหน่อยไป A ขาดอีก3นะครับผมเผื่อ GM จะได้ยินนะเอามาให้อีกก็ได้นะผมไม่ติดแต่เอามาเยอะๆเลยนะครับ ของฟรีก็เอานะฮะมาผงเวทมาอีกหนึ่งครับ โอ้ ถือว่าแจ่มอยู่ เหมือนว่าจะไม่ล็อกมากเท่าไหร่นะวันนี้อันเนี้ย เว้นนี้ก็เหมือนเวนจี้แบบก็อาจจะเป็น เว้นที่ ใครๆหลายคนไม่ได้ตั้งตารอเลยนะครับ แต่ว่า ไอโดนอีกานี่ก็แจ่มอยู่สำหรับใครมีคีมูลเนี่ยผมว่า คือผมเล่นไอพิวแล้วเจอไอคีมูลที่มี ไอหุ่นไล่กาแล้วผมโคตร โคตรแบบไม่ชอบเลยมันโหดมาก ไอ้เหี้ยนี่พูดไปพูดมากูแม่งเริ่มไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห เอแสงตั้งเยอะ เงียบปิ๊บ เดี๋ยวเอมึงก็ไม่มาเหรอ มาหน่อยนะ โห กูโดนละอันเนี้ยกูโดนละชมมึงได้ไม่นานบอกว่าโดนโอย มึงเอากูอีกแล้ว ไอ้ผงดำมาละ ไอ้ผงเวท แจ๋วมาเยอะๆหน่อย A บวกตอนนี้เริ่มแล้ว A บวกมึงเริ่มจะหายหน้าหายตาไปแล้ว มึงชักจะเยอะกับกูไปแล้ว นะ ไอ้ผงนี่มาเยอะๆมันใช้3เลยนะ ใช้3อันน่ะเฮียตอนนี้กูมีกี่อันวะเนี่ย3 4 3 4เท่าไหร่3 4 12ก็ใช้12อันใช่ป่าวะ3 4 12ใช่ ปึ๊บ เหมือนจะครบแล้วนะตอนเนี้ยขอ A บวกดีกว่า เริ่มชักจะทำแม่งแล้ว A บวกกูเนี่ย โห 3,000 ตอนนี้ผมไป 3,000 แล้วนะ ไป 3,000 เพชรแล้วนะครับ ยังนะ ยังไร้วี่แววที่จะปิดนะ ยังเหลืออีกนะครับไป โอ้โหเฮียเดี๋ยวก่อนผงเวทมึงมาพอแล้ว A บวกมา เหลืออีก2อันครับ2อัน2อันเท่านั้นนะ2อันเท่านั้นไอ้เหี้ยผงเวทมึง มาพ่อมึงไอ้สัส โอ้โห โอ้ยผงเวทมึงเอาไอ้เพื่อนมึงมาอีกอันดิไอ้เออีกอันนึงอ่ะ เหมือนจะไม่ครบนะ หรือว่าตอนนี้กูครบแล้ววะกูสุ่ม โอ้ย แม่งเอ้ย โห สุ่มไปแป๊บเดียวเพชรหายแบบไวมาก ใช้แบบความสามารถในการเก็บเพชร ใช้ความอดทนในการเก็บเพชรมาอย่างยาวนานเพื่อที่จะให้มาเผาเล่นภายในไม่กี่วินาที ไอ้เหี้ยแล้วผงเวทมึงมาอีกแล้ว กูเหมือน เหม็นหน้ามึงมากเลยตอนนี้ โอ้โห ยังเงียบอยู่นะA บวกมาครับตอนนี้ขาดกี่อันเอ่ยขาดอีกหนึ่งนะครับขาดอีกหนึ่ง นอกนั้นครบหมดแล้วนะครับโอเคนะฮะกูชอบกดมันตรงนี้ นะครับอีกหนึ่งเท่านั้นจะปิดแล้ว ถ้าปิดเรทนี้ก็ประมาณ 4,000 เพชรนะเนี่ยถือว่า เจ็บหนักอยู่นะ ก็ไม่หนักแฮะปกตินะเรทปกติถ้าหนักต้อง 6,000 7,000 ขึ้นไป เฮ้ยมาปิดมาของฟรีเลยของฟรีเลย นะ พี่ ไม่ออก ยัง มึงยังอีก ไปกันต่อครับอีก1,000มา อีก1,000อุ้ย ขอแสงมาได้ปะแสงมาก่อน ปักยี่ ยังไม่มา โอ้ย A มา ตอนนี้ A ครบแล้วนะเหลือ A บวกนะครับ A บวกอีกชิ้นสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าเขาจะเล่นตัวไหมตอนนี้เหมือนจะเล่นตัวนะเหมือนจะนะเหมือนจะดึงอยู่นะดึงเวลานะ จะเอาเพชรไปให้ได้มากที่สุดนะตัวนี้ ยังดื้อนะยังดื้อนะ ยังนะ เหี้ย ปิดแล้วครับผมนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็หมดไปประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวก่อนนะ 4,500 เพชรนะครับก็ ไม่ได้เยอะมากนะสำหรับอีเวนต์นี้นะส่วนตัวผมนะใครที่โดนหนักกว่านี้ก็ แม่เห็นใจครับเห็นใจนะอ่ะ เราก็จะมาเฮ้ยอะไรเนี่ยมาลองผมก็จะแลกเป็นหลุม Dimension นะเพราะว่า อยากได้ครับรุ่น Dark ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะมาก็แลกไอ้อันนี้ไปก่อนแล้วกัน เนาะนี่ มาเลยครับผมหลุม Dimension อ่ะ สำหรับใครที่ชมมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ EP ต่อไปนะครับก็จะมานี่เลยนะครับการกลับมาอีกครั้งสำหรับ ไอ้คอนเทนต์เสียตังค์นะครับนี่เลยจี้พวกนี้นะครับกูจะเติม ให้หมดนะสำหรับอีกคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ